สวัสดีครับ การใช้บอร์ดติดตาม Backlog ของอุปกรณ์ป้องกันตัดตอน เริ่มต้นนะครับ เข้าไปที่ Google Chrome เข้าไปที่ PA Portal นะครับ พิมพ์ paportal.pa.co.th แล้วก็ Enter นะครับ จะได้หน้าจอตานี้ออกมา ก่อนอื่นต้องทำการล็อกอินก่อน เนื่องจาก Chrome เราต้องล็อกอินผ่านเมนู Map นะครับ แล้วก็กดที่ Sign in ครับ User ก็ใช้ User เดียวกับที่สำรวจนะครับ ก็คือ PANE1 NT ผมขอใช้ 01 แล้วกันนะครับ รหัสขอไม่แจ้งนะครับ เป็นอันเรารู้กันครับ เมื่อเข้ามาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ กลับไปที่หน้า Home ใหม่อีกรอบหนึ่งโดยคลิกที่ Home นะครับ ไปคลิกที่ตัวนี้นะครับ App Launch เป็น grid เมนูตรงนี้ แล้วไปที่ Operation Dashboard ยังมองไม่เห็นนะครับ เราต้องไปดูที่ Share Dashboard นะครับ นี่ครับ Dashboard Backlog อุปกรณ์ป้องกันนะครับ กดที่ View แบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับ เป้าหมายสำรวจแล้ว แล้วก็แบ่งแยกชนิด Backlog นะครับ ส่วนช่องที่ 2 เราสามารถใช้เมาส์เลื่อนขึ้นลง เพื่อที่จะดูรูปภาพได้ ซึ่งรูปตรงนี้จะสอดคล้องกับแผนที่ตรงนี้ ในกรณีที่ผมดูที่ในส่วนของหนองคายครับ ซูมไปนะครับ ไปที่ท่าบ่อ ผมซูมที่รหัสอุปกรณ์ตัวนี้ ก็จะเห็นรหัสอุปกรณ์ของท่าบ่อตรงนี้แสดงขึ้นมาเป็นรูปโคนเสานะครับ ที่สอดคล้องกัน หรือเราเลื่อนมาเจอตัวนี้นะครับ กลับไป 08 แล้วก็เห็นรูปเราก็เลื่อนนะครับ ส่วนบริเวณด้านล่างนี่จะเป็นกราฟเล็กๆ เนื่องจากว่ามีปริมาณงานเยอะนะครับ ก็เลยดูละเอียดหน่อยนิดนึงสำหรับแผนที่ตัวนี้นะครับ ที่แสดงจุดเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะดูได้ว่าจุดตัวสีฟ้าคืออะไรนะครับ เราจะเป็นโดดเด่นครับ รวมทั้งในส่วนของชั้นข้อมูลนะครับ เราสามารถปิดเปิดได้ แล้วก็รูปของแผนที่ถ้าอยากจะดูภาพถ่ายทางอากาศเปรียบเทียบตรงนี้ครับ ก็จะชัดเจนว่าอุปกรณ์ตัวนี้อยู่ตรงนี้นะครับ ครับในส่วนของการใช้แดชบอร์ดง่ายๆ ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม